แต่นั่นนี่คือ สงกรานต์ สยามสแควร์ เฟรมนำไปแล้ว
แล้วพี่ไบค์กูหายไปไหน พี่ไบค์กูหายไปไหน
พี่ไบค์กูหายไปไหนวะ นำไปเลย เข้าไปเลย เฮ้ยอย่าเร็วเกินเดี๋ยวถ่ายไม่ทัน โอ้ไอดอลของเรา ไปเดินไป
ไปดูหนัง
เดินไปดูสักรอบนึงไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยลงไปกลางถนนเลย เฮ้ยไม่แน่จริงนี่หว่าลงไปกลางถนนอันนี้ โอ้ย โอ้กากจริงเลย ไปดิ ไปเถอะสงกรานต์
ไม่มีชุดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องโอ้โหใครครับ
อะไรนะ
ไปเลย
ไหน
เดี๋ยวต้องดูน้องเฟรมน้องเฟรมไม่ต้องสนใจมัน โอ้
เปียกเลยเห็นปะไอแผ่นเปียก
ไปนำไปเลยตรงกลางเลยเร็ว
สาวสวย
เฟรม เฟรมอย่าไปสนใจฟ้องมันไปเลย
หรือว่าจะเป็นสาวน้อยตกน้ำก็ได้นะคะเข้ามาเลย กับบูธสยามสแควร์วันของเราค่ะ
ยังไม่ยอมลงน้ำ
ที่ช้อปปิ้งแห่งใหม่ที่กำลังจะเปิดนะคะ
ไปเลยเฟรมลงไป
น้ำอยู่ไหน
ลงไป
สาวน้อยตกน้ำอยู่ไหน
ลงไปลงไปนี่สาวๆเยอะแยะเลยไปเร็ว
ก็ได้นะคะเชิญได้เลยค่ะแค่มี ผ้าขาวม้าเท่านั้นเองนะคะ ของรางวัลเรามีแจกเยอะแยะมากมายและ
ในที่สุดก็ลง
นะคะติดต่อมาเลยรับเลยค่ะคือฉีดน้ำจากสยามสแควร์วันเราแจกให้ฟรีๆเลยนะคะ
กองทัพเพลงที่บรรจงคัดสรรโดยเหล่าดีเจจาก เอาใจคุณโดยเฉพาะอยากมันอยากชิลหรืออยาก
แล้วดูว่าจะไปจบถึงไหน
ไปดูหนังกันไหม คุยก่อน
จะไปดูทำไม
อยากดู
ไม่ทันดูไม่ทัน ไว้ค่อยดูพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ยังมีเวลาอีกหลายวันอยู่ วันนี้ไปลุยน้ำก่อน
เราชาวนาอยู่กับควายออกนาไทยเราควายคือบ้าน พออาบน้ำควายสำราญและสางานเบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายคือทำเดือนงายเราคือลักควายร้องโกง ข้าต้องทำกลองของโรง เองวง รำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉา มันน่าหัวเราะจะย่อพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องทำเมนไล่ควายแปลกใจ ควายมันไม่อาทร เจอคนงอนคอนว่าคนว่าโง่เป็นควายใหญ่ไม่นึกอายทำคอน วันพักใจไว้ก่อนโอ้แม่สั่งอ่อนจึงงอนแล้วได้ขี่ควาย
มันโดนอะไรอีก พี่ไบร์ทออกจากมา แล้วแปะแค่นี้ดีละ
บ้านน้องอยู่ฝั่งกะโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกะนี้ รั้วสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งกะโน้นไกลพ้นก็ไกลกัน พี่จะว่ายน้ำไป
น้องยังมาจากมาทำไมอ่ะ
ก็ ใจ
นี่เว้ยกูเว้ย
ขบวนแห่ โอ้ขบวนแห่สวย สุดถนนแล้วครับ สุดถนนแล้วครับ จะไปไหนต่อ
ไปห้างครับ
เดินห้างเหรอ
ยังไม่เคสยังไม่ได้ซื้อเลย
<laughs> ข้างบนนี้มันคง มันจะมีเหรอ ขบวนแห่นี้จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ